สวัสดีค่ะ ดูเหมือนหูฟังสเตอริโอไร้สายที่คุณกำลังพูดถึงน่าสนใจมากเลยค่ะ นี่คือสินค้าที่ท่านจะต้องสนใจแน่นอน รับรองคุณฟังเสียงได้อย่างชัดเจนด้วย 12D Stereo Surround ใช้ชิปบลูทูธ 5.0 เพื่อการส่งข้อมูลที่เสถียรและเชื่อมต่อง่ายขึ้น โทรศัพท์และเพลงเสียงดีกับการเชื่อมต่อที่เรียบง่าย กันน้ำแอร์และกันเหงื่อสามารถใช้ได้ทุกสภาพการใช้งาน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 130 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน รับฟังเพลงและสายโทรศัพท์ยาวนาน 8 ชั่วโมง และสามารถชาร์จภายใน 2-3 ชั่วโมง มีการดึงดูดด้วยแม่เหล็กและดีไซน์พกพาสะดวก ใช้หูฟังบลูทูธนี้สำหรับการวิ่งและกีฬาได้ดี พร้อมลำโพงย่อยสำหรับเสียงเบสคุณภาพ ไม่มีความล่าช้าในการส่งสัญญาณเสียงไร้สาย ทำให้เล่นเกมมันสนุกยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ยาวนานไม่ต้องกังวลเรื่องการหมดแบตเตอรี่ในการเดินทางไกล หูฟังนี้คงจะเป็นเพื่อนสมัยดีในการใช้งานทุกวันค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ